Oh my god <laughs> โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast นั่นเอง ก็วันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะเนื่องจากว่าสำหรับภายในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปดูหมู่บ้านวิลเลจนะฮะภายใน เนเธอร์ กันนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วนะฮะไอหมู่บ้านภายใน เนเธอร์ เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่บอกว่า simple simple อยู่แล้วถูกต้องไหมครับคุณผู้ชมแต่ว่าสำหรับภายในหมู่บ้านนี้นะครับมันอยู่ภายใน Minecraft เวอร์ชัน 1.16 กันนั่นเอง มันจะน่าตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้นะครับเรากำลังเล่นเกม Minecraft 20W 13B นั่นเองนะฮะซึ่งถือว่าเป็นตัว snapshot ล่าสุดเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้ประตู เนเธอร์ อยู่ตรงหน้าเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะฮะว่าไอหมู่บ้านนี้เนี่ยมันน่าตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวผมจะทำการปรับ video setting นะฮะเหลือลงมาสักประมาณ 15 แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมโอเคฮะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรา warp ไปดูกันเลยดีกว่านะฮะอยากรู้จริงๆเลยว่ามันจะน่าตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนนะฮะไหนดูซิ warp มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Oh my god <laughs> ซึ่งอันนี้นะฮะเป็นหมู่บ้านวิลเลจนะฮะคุณผู้ชมที่อยู่ภายในประตู เนเธอร์ กันนั่นเองเรียกง่ายว่าหมู่บ้านนี้นะมันอยู่ภายในนรกนั่นเองนะฮะเป็นน้อยครั้งมากๆเลยนะฮะที่เราจะสามารถสุ่มเจอหมู่บ้านในแบบนี้นะครับภายใน เนเธอร์ ได้นั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับก่อนเราจะไปเล่นกันสำหรับใครไม่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับเรามีช่องใหม่แล้วชื่อว่า victorycast X2 นั่นเองซึ่งภายในช่องนั้นนะครับตอนนี้น่ะเราเล่นเกม Minecraft เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทำการกดกระดิ่งมาในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและที่สำคัญมากกว่านั้นนะคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมมี Discord ส่วนตัวแล้วนะฮะโดยมีชื่อว่า victorycast Official กันนั่นเองสำหรับใครที่อยากเข้านะครับลิงก์อยู่ข้างล่างใต้ description เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปเติมพลังกันก่อนเลยดีกว่าสำหรับใครที่กำลังหาการ์ดจอตัวใหม่นะฮะในรูปแบบของมินิวันนี้ผมมีการ์ดจอมานำเสนอคุณผู้ชมท่านด้วยนั่นก็คือเจ้าตัว ASUS RTX 2070 Duo Mini นั่นเองซึ่งการ์ดจอตัวนี้นะครับมันอยู่ในหัวข้อของมินินั่นเองสำหรับใครที่ต้องการประกอบคอมใหม่ในรูปแบบของมินิ PC อะไรทำนองนี้นะครับการ์ดจอตัวนี้นะครับผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นเองมันจะเป็นในเรื่องของระบบระบายความร้อนนะครับแล้วก็ในเรื่องของสเปคของเขานะฮะแล้วก็ขนาดของเขานะฮะที่มีขนาดแค่ 20 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับการ์ดจอตัวนี้ผมคิดว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นเองสำหรับใครที่สนใจการ์ดจอตัวนี้นะครับและมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับก็สามารถทำการกดการด้านบนขวามือได้เลยเพื่อทำการดูคลิปรีวิวเต็มทั้งหมดของทาง Aoy LifeStyle นั่นเองมาฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะฮะว่าหมู่บ้านวิลเลจอันนี้นะครับมันมีอะไรที่น่าตื่นเต้นมั่งเหมือนกับว่าหมู่บ้านนี้นะฮะจะมีอะไรแบบเดิมๆมากๆเลยนะฮะแต่ว่าโทนเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็สีฟ้ากันนั่นเองนะฮะโอ้ย แมงโคจาบนะฮะด้านล่างเป็นลาวาอะไรนองนี้นะฮะหลังจากที่ผู้ชมเดินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมก็จะเจอกับปราสาทหลังใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าสุดเลยนั่นเองนะครับรู้สึกว่ามีโคมไฟด้วยนะฮะนี่เป็นโคมไฟในเวอร์ชัน 1.16 นะฮะคุณผู้ชมซึ่งผมเพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกันนะครับว่ามันมีโคมไฟสีฟ้าด้วยนั่นเองซึ่งไอ้เจ้าตัวโคมไฟนี้นะผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ในเวอร์ชัน 1.15 ได้นะฮะเพราะเนื่องจากว่ามันเพิ่งทำการอัปเกรดเข้ามานั่นเองนะครับแล้วผมเนี่ยชอบไปตกแต่งบ้านมากเลยนะฮะแต่ว่ารอบนี้นะครับมันมีโคมไฟสีฟ้าแล้วนั่นเองนะฮะและที่เหลือก็จะเป็นพวกบล็อกสีเขียวนะฮะแล้วก็จะเป็นบล็อกสีแดงอะไรนองนี้ไปเลยนั่นเองนะฮะซึ่งมันถูกทำออกมาเพื่อตอบโจทย์ใน เนเธอร์โดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับด้านนี้นะฮะดูเหมือนกับว่าจะเป็นบ้านมินินะฮะมีกล่อง library ด้วยนะครับและอันนี้น่าจะเป็นดินนะฮะนี่เป็นประตูกลไกอู้น่าตื่นเต้นบอกคุณผู้ชมเนื่องจากว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาเล่นในเวอร์ชัน 1.16 เลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีกล่อง chest นะฮะแล้วก็มีกล่อง Ender Chest นะครับซึ่งใน2กล่องนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนั่นเองนะครับโอ้โห ประตูกลไกนี้ถือว่าเยอะมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราลองเข้าประตูด้านในกันเลยดีกว่านะฮะว่าหลังใหญ่เนี่ยนะมันมีอะไรกันบ้างนะครับโอ้โหทางเดินแม่งโคตร manual <laughs> โอเคพอเดินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะดูเหมือนกับว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเจอกับตัวในบ้านกันนั่นเองซึ่งตัวภายในบ้านนี้นะฮะโอ้โหนี่มันใช้ประตูกลไกทั้งหมดเลยนี่หว่าคุณผู้ชมเรียกง่ายว่าถ้าเกิดตอนไหนนะฮะอยากได้แบบรั้วนะฮะคุณผู้ชมก็ทำการปรับขึ้นเท่านั้นนะครับแต่เกิดวันไหนที่ยังไม่อยากได้รั้วนะฮะก็ทำการปรับลงเท่านั้นนั่นเองนะฮะ แม่งก็โคตร genius จริงๆนะคุณผู้ชมรู้สึกเหมือนกับว่าด้านล่างนี้นะฮะอ๋อทางเข้าอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับด้านล่างนี้มีโต๊ะรับประทานอาหารนะฮะมีเตาเผามีอ่างล้างมือด้วยนั่นเองแล้วก็มี library อยู่ขวามือด้วยนะครับแล้วก็ในห้องนี้นะฮะเหมือนก็จะเป็นห้องเก็บ store นั่นเองนะฮะภายในห้อง store นี้นะก็จะมีพวก library นะครับแล้วก็มีกล่อง chest นะฮะแล้วก็มีพวก ender chest ด้วยนั่นเองเอาจริงแล้วผมคิดว่ามันน่าจะเป็นห้อง store นะฮะคุณผู้ชมแต่เราคิดดีๆอีกรอบนึงตรงนี้นะมันก็เหมือนเตียงนอนนะคุณผู้ชมแต่เพียงแค่ว่าตรงนี้นะมันอาจจะไม่ใช่เตียงนอนแบบ 100% นั่นเองนะครับอันนี้เป็น library เหมือนกันนะฮะตรงทางขึ้นทางลงมีรูปเฟรมด้วยนะฮะเฮ้ยแจ๋วว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราขึ้นมาดูชั้น2กันเลยดีกว่านะครับดูเหมือนกับว่าบ้านหลังนี้จะมีทั้งหมด3ชั้นนะฮะคุณผู้ชมเฮ้ยเอาเรื่องว่ะคุณผู้ชม อันนี้ก็เหมือนจะเป็นห้องนอนได้อีกเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมทำเป็นเล่นไปนะครับมี library นะฮะแล้วก็มีกล่อง chest ส่วนตัวด้วยนั่นเองอันนี้เหมือนก็จะเป็นห้องเก็บสัมภาระใต้บันไดเลยนั่นเองนะฮะเอ้ยบ้านผมมีนะคุณผู้ชมในรูปแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นมาดูชั้น3กันเลยดีกว่านะฮะดูเหมือนกับว่าชั้น3นี้นะฮะมีกล่อง chest นะฮะแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายแล้วนะครับดูเหมือนกับว่าสามารถออกมาได้ด้วยโอ้โหเฮ้ยดีแม่งแจ๋วว่ะคุณผู้ชมโอ้ แม่งเป็นอะไรที่แบบว่าโคตร genius เลยนะครับเรียกง่ายว่าสำหรับหมู่บ้านนี้นะฮะมันทำออกมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับวิลเลจโดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับมันสามารถเดินทะลุกันได้อะไรนองนี้นะฮะซึ่งตอนนี้นะผมเดินมาถึงหน้าประตูหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูด้านซ้ายมือกันบ้างเลยดีกว่านะฮะด้านซ้ายมือนะครับดูเหมือนกับว่าจะเป็นโรงครัวเลยนะฮะเนื่องจากว่าตรงนี้นะมันคล้ายๆกระป๋องควันเลยนั่นเองนะฮะที่ทำการแบบดูดควันอะไรนองนี้นะครับจากพวกเตาผิงอะไรนองนี้นั่นเองนะครับด้านล่างเป็นเตาผิงนะฮะซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยสามารถทำการเอาของมาเผาได้นะฮะข้างๆกันก็เป็นกล่อง chest นะฮะแล้วก็เป็นพวก library อะไรนองนี้นั่นเองนะครับ ด้านนี้นะฮะจะบอกว่าเตียงนอนก็ได้เหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมหรือว่าจะบอกว่าเป็นโต๊ะรับประทานอาหารก็ได้เหมือนกันอีกนะฮะคุณผู้ชมแต่ดูเหมือนกับว่าภายในห้องนี้นะฮะแม่งโคตร advance นะฮะตรงที่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถเดินออกมาดูข้างนอกได้เลยนะฮะว่าด้านนอกเนี่ยมีอะไรกันบ้างนั่นเองโอ้โหแม่งโคตร genius นะครับด้านนี้นะครับก็สามารถออกมาได้ด้วยเช่นกันนะฮะและเราก็สามารถเดินกลับเข้าไปได้นะฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นในรูปแบบนั้นนะฮะคุณผู้ชมโอเคนี่ผมทำการกันไว้ก่อนละกันนะฮะซึ่งอันนี้นะฮะจะเป็นหลังที่2นะฮะเป็นหลังมินิมินินั่นเองนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันดีกว่านะฮะว่าด้านบนเนี่ยมันมีอะไรที่น่าตื่นเต้นเพิ่มเติมไปอีกนะครับด้านซ้ายมือตรงนี้นะฮะดูเหมือนก็จะมีต้นไม้ยักษ์อยู่ด้วยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งต้นไม้นี้ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเอกลักษณ์ภายในวิลเลจนี้โดยเฉพาะเลยนั่นเองนะครับด้านนี้ไม่มีอะไรแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปอีกดีกว่าคุณผู้ชมว่าด้านบนเนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเติมกันอีกนะฮะด้านบนนี้นะครับดูเหมือนกับว่าจะเป็นทางออกว่ะคุณผู้ชมว้าวซึ่งอันนี้นะฮะดูเหมือนจะมาตั้งด้านหลังของวิลเลจเลยนั่นเองนะครับเอ้ยแม่งแจ๋วว่ะคุณผู้ชมมันมีด้านหลังวิลเลจด้วยนะฮะเอ้ยนี่สุดยอดมากๆเลยแต่ด้านซ้ายมือของเรานะฮะดูเหมือนก็จะมีแค่หลังเดียวถูกต้องไหมฮะด้านขวามือนะฮะก็มีอีกหนึ่งหลังถูกต้องไหมคุณผู้ชมแล้วก็ตรงกลางหลังใหญ่นะครับไอ้ตรงนี้เราเข้าไม่ได้ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมผมนึกว่าผมสามารถเข้าได้นี่ไงสามารถเข้าได้จริงๆด้วยนะฮะเอ้ยประตูนี้แม่งโคตร genius อะคุณผู้ชมผมคิดว่าประตูนี้นะฮะมันโคตรแบบกลมกลืนมากๆเลยนะฮะมันกลมกลืนจริงๆนะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราเดินแบบผ่านๆแลมนองนี้นะฮะโดยที่เรายังไม่ได้เจาะลึกกับเวอร์ชันนี้นะผมคิดว่าอันนี้นะมันไม่เหมือนประตูเลยด้วยซ้ำนะฮะแต่ว่าโอเคเราก็สามารถเข้ามาด้านในได้นะฮะด้านในนี้นะครับเหมือนกับว่าเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังแบบมินิมินิเลยนะครับมีเตาเผามีไรเบอรี่2กล่องนะฮะแล้วก็มีเตียงนอนด้วยนั่นเองแล้วก็มีโคมไฟนะฮะโอ้โห3ดวงใหญ่ๆเลยนะครับอันนี้1หลังนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะมี1หลังแล้วนะครับอันนี้2หลังถูกต้องไหมคุณผู้ชมแล้วก็ด้านนี้เข้าได้ปะเฮ้ยนี่ไงคุณผู้ชม <laughs> โอ้ my god ป้อมปราการก็มีประตูนะฮะคุณผู้ชมแหมผมเพิ่งสังเกตเห็นว่าคุณผู้ชมอันนี้เหมือนกับว่าเราน่าจะเปิดได้นะฮะแต่ว่าเราไม่สามารถลงไปได้นั่นเองนะครับโอเคเอาเป็นว่าตอนนี้เราเจอทั้งหมด3ประตูแล้วนะฮะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะฮะแล้วก็นี่ไง4ประตูนะฮะแต่ดูเหมือนกับว่าป้อมอันนี้นะครับมันจะไม่มีอะไรด้านในเลยนั่นเองนะฮะมี4ประตูแล้วนะฮะพอขึ้นมาด้านบนที่มันเป็นต้นไม้นะฮะตรงต้นไม้นี่ผมคิดว่ามันน่าจะไม่มีอะไรขายให้เราเลยนะฮะแต่ดูจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันสวยงามมากๆเลยนะฮะโอ้สามารถเดินทะลุได้นะฮะสรุปโดยรวมแล้วนะครับนี่ไงคุณผู้ชมอีก1ประตูนะฮะแต่ดูเหมือนกับว่าป้อมนี้นะครับเราก็ไม่สามารถเข้าได้ใช้งานได้ด้วยนั่นเองนะฮะแล้วก็มีป้อมด้านนี้อีกป้อมหนึ่งอะไรนองนี้นะครับเรียกง่ายว่าทางเข้าทางออกนะฮะมันมีทั้งหมด2ป้อมเลยนั่นเองนะฮะฝั่งละ2นะฮะรวมเป็นทั้งหมด4ป้อมนะครับสรุปโดยรวมแล้วนะฮะด้านซ้ายมือนะฮะจะมีบ้านวิลเลจเล็กๆนะฮะอยู่แค่1หลังเท่านั้นนะครับส่วนขวามือเนี่ยจะมีทั้งหมด2หลังด้วยกันนะฮะซึ่งเป็นหลังมินินะฮะทั้ง2หลังเลยนั่นเองแล้วก็ตรงกลางนะฮะ จะเป็นบ้านหลังใหญ่คฤหาสน์เลยก็ว่าได้นะครับด้านนอกนี่ผมลืมบอกคุณผู้ชมไปนะฮะว่าด้านนอกเนี่ยมันจะมีกล่องดนตรีนะฮะแล้วก็มี library นะครับแล้วก็มีโคมไฟตกแต่งให้สวยงามด้วยนั่นเองนะครับดูเหมือนกับว่าสำหรับภายในหมู่บ้านนี้นะฮะพวกวิลเลจเจอร์เนี่ยมันน่าจะชอบพวก library มากๆเลยนะฮะหนำซ้ำดีไม่ดีครับคุณผู้ชมอาจจะชอบเรื่องของเสียงเพลงก็เป็นไปได้นะฮะเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้น่ะเราเจอพวกกล่องเพลงเยอะแยะไปหมดเลยนั่นเองนะฮะนี่เอาว่ะคุณผู้ชม <laughs> รู้สึกว่าอารมณ์ศิลปินของผมเนี่ยมันเริ่มจะพลุกพล่านนะฮะด้านหน้านี้นะฮะตรงทางเข้าของเจ้าตัวปราสาทใหญ่นะฮะก็มีในส่วนของเจ้าตัว library นะฮะแล้วก็กล่องเพลงด้วยนั่นเองนะครับโอเคดูจากทรงแล้วผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะอันนี้คืออะไรเนี่ยคุณผู้ชมโอ้ตู้เย็นนะฮะแหมเมื่อกี้ผมไม่ได้สังเกตเลยนะครับแล้วก็ด้านนี้น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับเอาจริงเลยนะคุณผู้ชมสำหรับเวอร์ชันนี้นะฮะมันจะงงๆในเรื่องของการใช้บล็อกซะมากกว่าเลยนั่นเองเพราะเนื่องจากว่าบล็อกเนี่ยสีมันจะค่อนข้างแบบ genius ไปพร้อมกันเลยนะครับคุณผู้ชมลองนึกดูนะฮะว่าสีประตูนะฮะกับสีหญ้าเนี่ยมันคล้ายกันมากๆเลยนะฮะจะใช้คำว่าคล้ายไม่ได้คุณผู้ชมเนื่องจากว่ามันเป็นสีเดียวกันเลยนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่อยากเอาชีวิตรอดภายในเวอร์ชันนี้นะฮะคุณผู้ชมอาจจะต้องศึกษาในเรื่องของบล็อกให้ดีอย่างถี่ถ้วนนะฮะไม่งั้นนะคุณผู้ชมอาจจะพลาดอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้นะครับโอเคดูจากทรงแล้วนะฮะมันก็คงจะน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะฮะน่าจะหมดเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็สำหรับภายในวันนี้นะฮะก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้กันนั่นเองและนี่ก็คือวิลเลจนะฮะที่อยู่ภายใน เนเธอร์ นะฮะของตัวเวอร์ชัน 1.16 กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบเจ้าตัว Villager นี้นะฮะลิงก์อยู่ข้างล่างใต้ description เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองและสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และอย่าลืมตามกด subscribe ให้เราด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้พลาดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับเรามีช่องใหม่แล้วชื่อว่า victorycast X2 นั่นเองซึ่งภายในช่องนั้นนะครับตอนนี้น่ะเราเล่นเกม Minecraft เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสุดท้ายนี้นะฮะคุณผู้ชมสามารถทำการกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย